สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน ไปรมา รัชตะวัย 56 ปีสู้ทำงานหนักไร้ทายาทเหลียวแล เป็นนักแสดงรุ่นใหญ่อีกหนึ่งคนของวงการที่อยู่ในความทรงจำของใครหลายๆคนสำหรับไปรมา รัชตะนักแสดงมากความสามารถที่เริ่มเข้าสู่วงการได้แสดงภาพยนตร์เรื่องแรกในปีพุทธศักราช 2526 ที่มีชื่อว่าม.6 คู่กับอรรถพลเรืองจินดาและมีภาพยนตร์ที่แสดงคู่กันอีก3เรื่องในปีพุทธศักราช 2527 คือเรื่องดาวประดับบาเด็กปั๊มและลูกเขยคนเฮงต่อมาจึงหันมารับบทนางร้ายในเรื่องแก้วกลางดงซึ่งนำแสดงโดยยุรนันท์ ภมรมนตรีและจินตราสุขพัฒน์ต่อมาไปรมาจึงเริ่มเข้าสู่วงการโทรทัศน์โดยเริ่มจากงานละครของอาจารย์ชลคานจันเรืองหรือครูช่างเรื่องเพียงตะวันคู่กับพีททองเจือเป็นนางเอกอยู่ไม่กี่เรื่องก่อนผันตัวมาเป็นนางร้ายในเรื่องในม่านเมฆจึงทำให้เธอประสบความสำเร็จโด่งดังในที่สุดและมีผลงานในบทบาทนางร้ายอีกหลายเรื่องจากนั้นไปรมาจึงหายไปจากวงการก่อนจะหวนกลับมารับงานแสดงอีกครั้งโดยเริ่มจากซิทคอมเรื่องท่าประชาของบริษัทโต๊ะกลมออกอากาศทางช่องไทย PBS และสร้างชื่อเสียงในละครเรื่องแรงเงาโดยรับบทเป็นพินแม่ของมุนินมุตตาซึ่งแสดงโดยเจนี่เทียนโพสุวรรณและยังมีละครอื่นๆจนถึงปัจจุบันเธออายุ 56 ปีและยังมีผลงานการแสดงบนหน้าจอโทรทัศน์มากมายหลายเรื่องมาให้ได้รับชมกันอยู่ตลอดโดยเจ้าตัวเผยว่าต้องเข้าใจว่าอาชีพนี้เป็นอาชีพที่ไม่มั่นคงและเราก็แก่แล้วเราก็ต้องเก็บเงินไว้รักษาตัวเองยามแก่ยามเฒ่าก็ไม่มีใครเลี้ยงน้ำขึ้นให้รีบตักเราก็มองว่าทำไมคนอื่นยังทำได้อย่างอาเชายังทำได้พี่หมูเขาก็หลายเรื่องทำไมเขายังรับได้เพราะฉะนั้นเราก็ต้องรับได้และเวลาที่ใครติดต่องานมาเราก็จะบอกทุกครั้งว่าเราติดเรื่องนั้นเรื่องนี้เขาก็ยอมก็อยากทำงานไปเรื่อยๆน้ำขึ้นให้รีบตักตอนนี้ก็เพิ่งปฏิเสธละครไป2ไม่เคยคิดที่จะทำอย่างอื่นเพราะทำอย่างอื่นไม่รอดเคยทำมาหมดแล้วอยากจะแสดงเล่นละครไปจนกว่าจะจำบทไม่ได้ไม่รู้สิมันเป็นอาชีพที่มีพระคุณกับเราท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากไทยสยามนิวส์ขอบคุณครับ